สาวสวยของวงการพระใหม่นะครับอีออฟวิโด
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เวลาจะเรียกอีออฟวิโดคือเขินๆปากเนาะแต่ว่าเขาใช้ชื่อนี้จริงๆขอบคุณน้องออฟมากที่ให้เกียรติท็อปเพียวนะครับแล้วก็วันนี้เดินทางจากระยองขึ้นมาเลยอ่ะเข้าเรื่องกันแล้วพี่เพียว
ค่ะ
ครับผม
วันนี้เรายิงยาวๆเลยขออนุญาตถามออฟทุกมุมมองทุกเรื่องเริ่มต้นออฟเป็นมายังไงครับก่อนที่จะมาเข้าวงการพระ
เริ่มพอเรียนจบมาปุ๊บก็เริ่มไปทำธนาคาร
เฮ้ย
โอ
ใช่
เป็นสาว้แบงค์
ย
ใช่ทำเป็นแบบ
เฮ้ย เหมือนกันเลย
สาวแบงค์เอาวะ
เป็นธนาคารออมสินใช่
พี่อยู่แบงค์อยู่โอ้ยออมสินด้วยเฮ้ยรัฐพิสาด้วยนะ
ใช่ แต่แบบแต่ว่าไม่ไม่ใช่ประจำอ่ะ
อ่าโอเค
อ๋อโอเค
อ่าเสร็
เป็น
อ่า
จปุ๊บใช่แล้วก็ทำได้แป๊บหนึ่งรู้สึกว่ามันแบบ
พนักงาน อืม
ไม่ได้ไม่ได้
มันยังไง
อ่า
ไม่มีอนาคต
อ่า
ไปทำ
อ๋อ
ขนส่งใบขนส่งส่งออกระหว่างประเทศแบบของที่ฟอร์ดกรมศุล
อ่าเหมือนเหมือน อ่าอ่าอ่า
อ
อ่าประมาณ
อ่า
ื
นั้น
พวกประมาณชิปปิ้งป่ะเขาเรียกชิป
ม
ใช่ชิปปิ้งชิปปิ้งเสร็จ
ปิ้งป่ะอ่า
อืม
ปุ๊บสมัยนั้นยังไม่มีคนขาย